หนึ่งพยายามคิดหาวิธีกระตุ้นเศรษฐกิจ วิกเตอร์เลโบนักวิเคราะห์ด้านการขายปลีกเป็นคนสาธยายทางเลือกที่กลายมาเป็นบรรทัดฐานของระบบโดยรวมเขาบอกว่าเศรษฐกิจของเรามีศักยภาพทางการผลิตมากมายมันเรียกร้องให้เราทำหน้าที่บริโภคให้เป็นวิถีชีวิตของเราให้เราแปลงการซื้อและการใช้สอยสินค้าให้เป็นพิธีกรรมให้เราเสาะหาความพึงใจด้านจิตวิญญาณความเป็นตัวตนของเราจากการบริโภคเราจำเป็นต้องมีการบริโภคสิ่งของเผาผลาญมันหาสิ่งใหม่มาแทนและทิ้งไปในอัตราที่เร่งให้เร็วขึ้นตลอดเวลา ประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจของประธานาธิบดีไอเซนฮาวกล่าวว่าเป้าประสงค์สูงสุดของเศรษฐกิจอเมริกาก็คือการผลิตสินค้าสำหรับผู้บริโภคให้มากยิ่งขึ้น ผลิตสินค้าผู้บริโภคให้มากยิ่งกว่านี้นี่เหรอคือเป้าหมายสูงสุดของเราไม่ใช่การให้บริการด้านสุขภาพหรือการศึกษาหรือการคมนาคมที่ปลอดภัยหรือความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมหรือแม้กระทั่งความยุติธรรมแต่เป็นการจัดหาสินค้าเพื่อผู้บริโภคพวกเขาทำให้เรากระโจนเข้าร่วมวงบริโภคอย่างกระตือรือร้นได้อย่างไร เขาใช้ยุทธศาสตร์แยบยลที่สุดสองอย่างได้แก่การวางแผนให้พ้นสมัยกับการมองว่าพ้นสมัย การวางแผนให้พ้นสมัยก็คือการออกแบบสินค้าให้กลายเป็นขยะหมายความว่าพวกเขาออกแบบสินค้าให้มันใช้งานไม่ได้ภายในเวลาอันรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่เราจะได้โยนมันทิ้งไปแล้วไปซื้อของใหม่มาแทนที่เห็นได้ชัดว่าออกแบบมาให้ใช้ครั้งเดียวก็คือถุงพลาสติกและถ้วยกาแฟพลาสติกแต่เดี๋ยวนี้สัพเพเหระชิ้นใหญ่ๆเช่นไม้ถูบ้านแผ่นดีวีดีกล้องถ่ายรูปแม้แต่เตาปิ้งบาร์บีคิว เลย แม้แต่คอมพิวเตอร์ก็ด้วยคุณเคยสังเกตไหมว่าเวลาคุณซื้อคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเร็วมากจนเพียงปีสองปีคอมพิวเตอร์ของคุณก็จะกลายเป็นปัญหาแล้วฉันสงสัยมากว่าทำไมเป็นอย่างนี้เลยลองเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ดูว่ามันมีอะไรข้างในฉันค้นพบว่าชิ้นส่วนที่เปลี่ยนไปทุกปีคือชิ้นเล็กๆที่อยู่ตรงมุมแต่คุณจะเปลี่ยนแค่ชิ้นนี้ไม่ได้เพราะว่ารุ่นที่ออกมาใหม่มันมีรูปร่างต่างกันคุณก็เลยต้องทิ้งของเก่าไปทั้งเครื่องแล้วก็ซื้อใหม่ทั้งหมด ฉันอ่านพบข้อความในนิตยสารด้านการออกแบบสินค้าอุตสาหกรรมเมื่อช่วงทศวรรษที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ซึ่งช่วงนั้นการวางแผนให้สินค้าพ้นสมัยกำลังเฟื่องนักออกแบบทั้งหลายคุยกันอย่างเปิดเผยว่าจะออกแบบอย่างไรให้ข้าวของหักพังอย่างรวดเร็วแต่ให้ผู้บริโภคยังคงเชื่อถือในสินค้าพอเพียงที่จะไปซื้อมาใหม่อีกเป็นการจงใจทำกันจริงๆ แต่ข้าวของก็ยังไม่หักพังเร็วพอที่จะทำให้ลูกศรนี้พุ่งต่อไปได้จึงต้องมีการทำให้มองว่าพ้นสมัย ความรู้สึกว่าของของเราล้าสมัยจูงใจให้เราโยนมันทิ้งไปทั้งๆที่มันยังใช้การได้ดี พวกเขาทำยังไง ก็เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาข้าวของเสียใหม่ถ้าคุณซื้อของชิ้นนี้มาสองสามปีแล้วทุกคนที่เห็นมันก็จะรู้ว่าคุณไม่ได้เพิ่งซื้อมันมาในเมื่อคุณค่าของคนอยู่ที่การสนับสนุนการบริโภคสินค้าใหม่ๆคุณก็จะรู้สึกละอายใจ ฉันรู้ดีบนโต๊ะฉันมีจอคอมพิวเตอร์สีขาวอันเบ้อเริ่มที่ใช้มาห้าปีแล้วเพื่อนร่วมงานฉันเพิ่งซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่เธอมีจอบางเฉียบมันปราดเข้ากันกับตัวเครื่องเลยเข้ากันกับโทรศัพท์มือถือด้วยแถมเข้ากับที่เสียบปากกาด้วยเท่มากเลยเหมือนกับว่าเธอกำลังนั่งบังคับยานอวกาศขณะที่ฉันมีเครื่องซักผ้าอยู่บนโต๊ะทำงาน แฟชั่นคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมส้นรองเท้าผู้หญิงจึงเปลี่ยนรูปร่างจากอ้วนหนาเป็นผอมเรียวเป็นอ้วนใหญ่แล้วก็กลับมาผอมบางอีกไม่ใช่เพราะยังถกเถียงกันว่าส้นแบบไหนจึงจะดีต่อสุขภาพเท้าของผู้หญิงหรอกมันเป็นเพราะว่าถ้าคุณใส่รองเท้าส้นอ้วนในปีที่เขาใส่ส้นเรียวกันคนก็จะเห็นว่าคุณไม่ได้ช่วยเร่งการบริโภคเท่ากับคุณไม่มีคุณค่าต่อสังคมเท่ากับผู้หญิงที่ใส่รองเท้าส้นเรียวที่ยืนอยู่ใกล้ๆคุณหรือที่อยู่ในแผ่นภาพโฆษณานั้นทั้งหมดทั้งปวงก็เพื่อให้คุณซื้อรองเท้าใหม่ไปเรื่อยๆการโฆษณาและสื่อต่างๆมีบทบาทใหญ่หลวงในเรื่องนี้คนแต่ละคนในสหรัฐอเมริกาตกเป็นเป้าของการโฆษณา สามพัน ครั้งต่อวัน พวกเราแต่ละคนจะพบเห็นสื่อโฆษณาในหนึ่งปีเป็นจำนวนเท่ากันกับที่คนพบเห็นตลอดทั้งชีวิตเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว ถ้าลองคิดดูจะเห็นว่าเป้าหมายของสื่อโฆษณาไม่ใช่อื่นนอกจากการจะทำให้เราไม่มีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่เราจึงถูกพร่ำบอก สามพัน ครั้งต่อวันว่าผมของเราไม่ดีผิวพรรณของเราไม่ดีเสื้อผ้าไม่เข้าท่าเฟอร์นิเจอร์ก็ผิดเพี้ยนรถยนต์ก็ผิดและเราเองก็ผิดแต่แก้ไขให้ถูกได้ด้วยการจับจ่ายซื้อของ สื่อก็ช่วยปิดบังทั้งหมดนี้และตรงนี้ทำให้เราเห็นส่วนเดียวของเศรษฐกิจวัตถุนั่นก็คือการจับจ่ายซื้อหาส่วนการสกัดการผลิตและการจำกัดทิ้งเกิดขึ้นนอกสายตาของเราในอเมริกาเรามีสัพเพเหระมากกว่าที่เคยมีมาแต่ก่อนแต่การสำรวจความเห็นบ่งว่าระดับความสุขโดยรวมของชาติแท้จริงกำลังลดลง ความสุขโดยรวมของชาติขึ้นสูงสุดในช่วงทศวรรษที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับที่การบริโภคอย่างบ้าคลั่งระเบิดขึ้น อืม น่าสนใจว่าตรงกันโดยบังเอิญหรือ ฉันคิดว่าฉันรู้ว่าเป็นเพราะอะไร เรามีข้าวของมากขึ้น แต่มีเวลาน้อยลงให้แก่สิ่งที่ให้ความสุขแก่เราได้อย่างแท้จริง คือครอบครัว เพื่อน เวลาพักผ่อน เราทำงานหนักขึ้นกว่าที่เคย นักวิเคราะห์บางคนบอกว่าเรามีเวลาพักผ่อนน้อยกว่าในสังคมสมัยศักดินาด้วยซ้ำแล้วคุณรู้ไหมว่าในเวลาพักผ่อนน้อยนิดที่เรามี เราทำอยู่สองอย่างเท่านั้น คือดูทีวีกับจับจ่ายซื้อของ ในอเมริกาเราใช้เวลาจับจ่ายซื้อของมากกว่าเพื่อนเราในยุโรปถึง สามถึงสี่ เท่า ดังนั้นเราจึงอยู่ในสถานการณ์ที่ตลกสิ้นดี เราไปทำงานบางทีต้องทำงานสองที่ด้วยซ้ำแล้วก็กลับมาบ้านก็เหนื่อยล้าลงนอนดูทีวี โฆษณาในทีวีก็บอกว่าคุณไม่เอาไหน เลยต้องออกไปเดินห้างเพื่อหาซื้อข้าวของเพื่อจะได้รู้สึกดีขึ้น แล้วเราก็ต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อหาเงินมาจ่ายค่าข้าวของที่เพิ่งซื้อมา พอกลับบ้านยิ่งเหนื่อยหนักขึ้นนั่งลงดูทีวีอีกแล้วทีวีก็บอกให้เราไปเดินห้างอีก จนเวียนอยู่ในวัฏจักรอันบ้าคลั่งของการทำงานดูทีวีซื้อของ ซึ่งเราจะหยุดมันก็ได้ ในที่สุดเกิดอะไรขึ้นกับสัพเพเหระที่เราซื้อหามา ถ้าเราบริโภคในอัตรานี้ คงไม่มีที่ทางในบ้านพอเก็บของแน่ แม้ว่าบ้านในอเมริกาโดยเฉลี่ยจะมีขนาดใหญ่ขึ้นสองเท่าเมื่อเทียบกับ สามสิบ ปีที่แล้ว ของก็ถูกทิ้งไปเป็นขยะนะสิ เราจึงมาถึงขั้นตอนของการกำจัดทิ้ง นี่เป็นขั้นตอนของเศรษฐกิจวัตถุที่เราทุกคนรู้จักมากที่สุด เพราะเราต้องหิ้วขยะออกไปทิ้งข้างถนนเอง เราแต่ละคนในอเมริกาทิ้งขยะหนักถึง สอง กิโลกรัมต่อวัน เป็นสองเท่าของที่เราเคยทิ้งเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ขยะทั้งหมดนี้จะถูกนำไปทิ้งถมในหลุมใหญ่ในดิน หรือถ้าเราโชคไม่ดี ขยะก็จะถูกเผาในเตาเผาก่อนจะเอาไปถมดิน ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็เกิดมลพิษในอากาศ ในดิน ในน้ำ และอย่าลืมมันทำให้ภูมิอากาศโลกเปลี่ยนแปลงด้วย การเผาขยะเป็นวิธีเลวร้ายมาก จำได้ไหมเราพูดถึงสารพิษที่ใส่เข้าไปในการผลิต การเผาขยะจะปล่อยสารพิษออกมาใน ที่แย่กว่านั้น มันยังทำให้เกิดสารพิษชนิดใหม่ที่ร้ายแรงยิ่งกว่า เช่น ไดออกซิน ไดออกซินเป็นสารที่มนุษย์สร้าง ดีว่ามีพิษมากที่สุด และเตาเผาขยะเป็นแหล่งผลิตไดออกซินลำดับแรก หมายความว่าเราอาจจะหยุดยั้งแหล่งผลิตสารที่มีพิษมากที่สุดที่มนุษย์สร้างขึ้นนี้ได้ โดยการหยุดเผาขยะ เราจะหยุดวันนี้ก็ได้ บางบริษัทไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับการกำจัดขยะด้วยการทิ้งถมในหลุม หรือเผาที่นี่ ใช้วิธีส่งออกขยะไป การนำกลับมาใช้ใหม่ล่ะ มันจะช่วยได้ไหม ได้ การนำกลับมาผลิตใหม่ช่วยได้ มันช่วยลดปริมาณขยะที่ปลายทางด้านนี้ และช่วยลดแรงกดดันที่จะต้องขุดเหมืองและเก็บเกี่ยววัตถุดิบใหม่ที่ปลายทางด้านนี้ ใช่ใช่ใช่ เราควรจะนำกลับมาใช้ใหม่ แต่แค่นี้ยังไม่พอ การนำกลับมาใช้ใหม่ไม่มีทางพอ เพราะสาเหตุสองประการ ประการแรกขยะที่ทิ้งจากบ้านของเราเป็นเพียงส่วนปลายยอดนิดเดียวที่มองเห็นได้เวลาเราเอาขยะไปทิ้งข้างถนนถังหนึ่งยังมีขยะอีกเจ็ดสิบถังที่ถูกทิ้งตลอดทุกขั้นตอนก่อนหน้าที่ข้าวของที่กลายเป็นขยะในถังหน้าบ้านจะมาถึงมือเราด้วยซ้ำไป ดังนั้นถึงแม้ว่าเราจะนำขยะที่ออกจากบ้านเราไปใช้ใหม่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ยังไม่เข้าถึงแก่นแท้ของปัญหา อีกประการหนึ่งขยะส่วนหนึ่งไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อาจจะเป็นเพราะมีสารพิษปนอยู่มากเกินไปหรือไม่ก็ถูกออกแบบมาให้เอาไปใช้ใหม่ไม่ได้เช่นกล่องน้ำผลไม้ที่มีชั้นกระดาษอัดติดเหนียวแน่นกับแผ่นโลหะและพลาสติกจนไม่มีทางแยกออกจากกันได้ ดังนั้นคุณก็เห็นแล้วว่าระบบนี้กำลังวิกฤตตลอดเส้นทางของระบบเราจะต้องเผชิญกับขีดจำกัดหลายอย่างมากจากการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศจนถึงความสุขที่ลดถอยลงระบบมันทำงานต่อไปไม่ได้ แต่ข้อดีเกี่ยวกับปัญหาทั้งหมดทั้งปวงก็คือมันมีหลายช่องทางที่เราจะเข้าแทรกแซงได้มีผู้คนทำงานอยู่ตรงนี้เพื่ออนุรักษ์ป่าไม้และตรงนี้เพื่อให้มีการผลิตที่สะอาด มีผู้คนทำงานเพื่อสิทธิแรงงานและเพื่อการค้าที่เป็นธรรมและเพื่อการบริโภคที่มีจิตสำนึกและเพื่อหยุดยั้งการถมขยะในดินและหยุดเตาเผาขยะและที่สำคัญมากก็คือการยึดเอารัฐบาลกลับมาเป็นรัฐบาลโดยประชาชนและเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง งานทั้งหมดเหล่านี้มีความสำคัญใหญ่หลวงแต่จะเกิดเป็นมรรคผลขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามองเห็นความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ต่างๆเมื่อเรามองเห็นภาพใหญ่ของมันหากประชาชนที่กระจายอยู่ในระบบนี้รวมตัวกันได้เราสามารถจะเรียกร้องเอาคืนและแปลงรูประบบที่เป็นเส้นตรงนี้เสียใหม่ได้ให้เป็นระบบที่ไม่ใช้ทรัพยากรและผู้คนอย่างสิ้นเปลืองแบบนี้ เนื่องจากสิ่งที่เราจำเป็นต้องทิ้งไปก็คือระบบคิดสำนักเก่าที่มีแต่จะทิ้งของไปเรื่อยบัดนี้มีสำนักคิดใหม่ขึ้นแล้วที่ตั้งอยู่บนฐานของความยั่งยืนและความเสมอภาคได้แก่เคมีสีเขียวขยะเป็นศูนย์การผลิตวงจรปิดพลังงานหมุนเวียนเศรษฐกิจท้องถิ่นที่มีชีวิตมีการคิดทำกันแล้วบางคนบอกว่าสำนักคิดเหล่านี้ไม่มีทางเป็นจริงได้เป็นเรื่องอุดมคติปฏิบัติจริงไม่ได้แต่ฉันว่าคนที่คิดแต่จะเดินตามเส้นทางเก่าต่างหากคือคนที่อยู่ห่างไกลความเป็นจริงได้แต่เพ้อฝัน จำได้ไหมเส้นทางเก่านี้ไม่ได้อยู่ดีๆเกิดขึ้นเองมันไม่ใช่แรงโน้มถ่วงของโลกที่เราต้องทนอยู่กับมันไป คนสร้างมันขึ้นมาเองและเราก็เป็นคนเหมือนกันมาช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งใหม่กันเถอะ มีข้อมูลเกี่ยวกับทางเลือกมากมายในเว็บไซต์นี้ลองค้นหาดู
เป็น อุ่นเครื่องนะครับสำหรับให้ท่านหลายท่านได้พักผ่อนนอนหลับชั่วคราว หลังอาหารเที่ยง สบายๆฮะเอ่อ ของเรานะครับ เราอาจจะมีเวลาไม่พอถ้ามีเวลาพอเนี่ยผมก็จะให้ในคุยในกลุ่มย่อยว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย ให้ข้อคิดอะไรเกี่ยวกับระบบคุณธรรมในสังคมไทย นะ แต่ผมเอาไว้ก่อนนะฮะเอาตรงนี้เอาไว้ก่อนผมอยากจะชวน เอ่อ เพื่อให้เวลากระชับเนี่ยนะฮะชวนท่านทั้งหลาย ดูเอกสารที่แจกนะครับมีเอกสารชุดหนึ่ง ซึ่ง มีตารางแบบแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นกระดานนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นขึ้นบนนี้ด้วยนะฮะ ครับ เห็นไหมเนี่ย ดูในกระดาษจะง่ายกว่านะฮะดูในกระดาษจะง่ายกว่า แต่ผมจะอาศัยตรงนี้ช่วยด้วยนะฮะเวลาเวลาพูด คือ เอกสารชุดนี้เห็นใช่ไหมครับมันจะเปรียบเทียบ เปรียบเทียบ หลักคิดในการจัดระบบสังคมเกี่ยวข้องกับระบบการจัดระบบคุณธรรมโดยตรงนะฮะว่ามันจัด มีหลักคิดยังไงบ้างและมีความเชื่อพื้นฐานอะไรบ้าง ในตอนท้ายของหนังเรื่องที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าไอ้สกุลคิดเดิมนะฮะ สกุลคิดเดิมเนี่ยที่เขาหมายถึงเนี่ย ในที่ผมทำการบ้านมาเนี่ยมีสี่สกุลนะฮะมีสี่สกุลคิด คือสกุลที่ ครอบงำสังคมไทยปัจจุบันอยู่นะฮะแล้วครอบงำประเทศอย่างสหรัฐ ก่อน โอบามาจะขึ้นมานะฮะแต่ก็ยังมีคนมหาศาลอยู่เนี่ยแล้วก็ประเทศที่ใช้ระบบนี้อีกหลายประเทศ